ลักษณะพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับที่นำมาให้ชม ถือเป็นหนึ่งในพระเครื่องที่มีความนิยมสูง เป็นที่ต้องการของนักสะสมนิยมพระเครื่อง ลักษณะโดยรวม องค์นี้เป็นพระปิดตาพิมพ์ชลูด แบบไม่ลงรักนะครับ จะเห็นแบบเนื้อเปลือยๆองค์พระปิดตามีลักษณะนั่งขัดสมาธิโดยยกมือ ปิดไปถึงบริเวณหน้าผากสังเกตดีๆนะครับ หน้าผากนี่จะมีรอยยุบ บุ๋มลงไปอย่างชัดเจน องค์พระจะได้สมสัดสมส่วน หัวเข่ากว้างหน้าผากมีรอยยุบ พุทธศิลป์งดงาม จะปรากฏ เห็นตะเข็บด้านข้าง หากกรณีไม่เห็นเนื้อด้านข้าง พระอาจจะถูกตกแต่งหรือผ่านการใช้นะครับ การพิจารณาเนื้อพระต้องดูความตึงด้วยนะครับ พระองค์นี้มีความตึง พระมีความตึงแน่น ความตึงของเนื้อพระก็สำคัญนะครับ ในการดูพระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยม จะเห็นเนื้อพระเป็นสีน้ำตาล จะมีน้ำตาลอ่อน น้ำตาลแก่ น้ำตาลไม่ไหม้ แล้วก็สีดำเม็ดดำเม็ดแดง เม็ดมวลสารอีกมากมายทั่วองค์พระ